การเมืองเข้มข้นนะคะ 7:27 น.ค่ะล่าสุดมีการพลิกล็อกเกิดขึ้นเรื่องของรายละเอียดที่จะใส่ลงไปในบัตรเลือกตั้งปรากฏว่ากกต.มีมติเป็นเอกฉันท์นะคะใส่ทั้งชื่อพรรคและโลโก้พรรคลงในบัตรด้วยนี่คือการประชุมเมื่อวานนี้ที่ประชุมมีมติเป็นเอกฉันท์เลือกใช้บัตรเลือกตั้งที่เป็นรูปแบบสมบูรณ์ก็คือมีทั้งหมายเลขผู้สมัครชื่อพรรคโลโก้พรรคซึ่งจะแยกเป็นบัตรเฉพาะของแต่ละเขตเลือกตั้งทั้ง 350 เขตเพื่อใช้ในการเลือกตั้งที่กำลังจะมีขึ้นหลังจากที่ทางสำนักงานกกต.เสนอแนวทางการจัดพิมพ์บัตรออกเป็น2รูปแบบคือแบบสมบูรณ์กับแบบที่มีเฉพาะหมายเลขผู้สมัครเพียงอย่างเดียวหลังจากที่ไปดูข้อดีข้อเสียปัญหาอุปสรรคในการจัดพิมพ์และการส่งไปที่หน่วยเลือกตั้งทั้ง 350 เขตและหน่วยเลือกตั้งนอกราชอาณาจักรที่ประชุมมีมติเลือกใช้บัตรเลือกตั้งแบบสมบูรณ์ซึ่งวันนี้ค่ะทางเลขาธิการกกต.พันตำรวจเอกจรุงวิทย์ภูมิมาจะมีการแถลงรายละเอียดอย่าง